สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าผลจากการปฏิบัติธรรมนะการปฏิบัติธรรมว่าอะไรครับก็คือน้อมเอาศีลสมาธิปัญญานะเข้ามาฝึกฝนปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ท่านทราบไหมครับว่าผลจากการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับมันได้อะไร นะหลายท่านเนี่ยสงสัยนะปฏิบัติธรรมได้อะไร บางท่านก็ฟังมาจากคำสอนครูบาอาจารย์บ้างนะฮะฟังมาจากที่โน่นที่นั่นที่นี่บ้างนะอ่านจากหนังสือธรรมมาบ้าง บางท่านก็หวังว่าปฏิบัติธรรมแล้วจะสร้างความร่ำรวยให้นะครับนะการปฏิบัติธรรมแล้วจะสร้างซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศ การปฏิบัติธรรมจะนำมาซึ่งอำนาจวาสนานะครับนะความโดดเด่นดังต่างๆนานานะ ถ้าผมจะบอกว่าประสบการณ์ส่วนตัวผมนะที่ได้ฝึกฝนปฏิบัติธรรมมานะครับนะนับย้อนไปก็ ก็หลายสิบปีแล้วนะครับนะตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เศษๆนะที่เริ่มสนใจนะปฏิบัติธรรมเป็นต้นมา ต้องบอกว่า นะครับการปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าเราจะพูดถึงว่าได้ความร่ำรวยนะครับได้ความ โดดเด่นดังนะได้ความสำเร็จทางโลกนะ มียศตำแหน่งนะต่างๆเนี่ยมันก็มีส่วนถูกต้องอยู่นะมันเกิดมาจากความเข้มแข็ง ของจิตใจนะความอุตสาหะขวนขวายพยายามนะ ก็สามารถนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวนะสร้างความสำเร็จสร้างความร่ำรวยได้นะครับนะสมตามฐานะ สามารถที่จะทำกิจการงานนะครับก้าวหน้าไปตามสายอาชีพของตนเองนะมีตำแหน่ง มียศนะ เรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยตามภาษาพูดในสมมุติโลกเนี่ย ก็เป็นไปได้นะครับนะแต่ว่าถ้าเราจะเข้าใจจริงๆนะถึง จุดมุ่งหมายนะเป้าหมายจริงๆนะของการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งต่างๆที่พูดไป ในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยทางทรัพย์สินนะครับความสำเร็จในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์นะตำแหน่งหน้าที่การงาน ความสำเร็จในเรื่องของความมีชื่อเสียงเกียรติยศนะความโดดเด่นดังเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยเหลือเกินนะเมื่อเทียบกับ จุดมุ่งหมายเป้าหมายนะผลที่แท้จริงจากการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ซึ่งมันมีส่วนสำคัญ ยิ่งกว่านะหลาย สิบเท่านะผมมันจะบอกว่าน่าจะเป็นร้อยเท่านะก็ว่าได้ถ้าเกิดนับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ความสำเร็จนะจากทางโลกเนี่ยในความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองในชื่อเสียงกิตติยศนะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ย ผมมองว่ามันเทียบนะกับผลที่แท้จริงของการปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะจะบอกว่า ถ้าใครนะสนใจที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อความสำเร็จทางโลกโลกแล้วเนี่ยผมมองว่า อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะหรือเข้าใจผิดอย่างเงี้ยอาจเป็นไปได้นะ ผลจากการปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยคือเรื่องของความสุขล้วนๆเลย นะคือความสุขที่เกิดขึ้นในจิตใจล้วนๆเลย ความสุขที่เกิดจากการกระทำนะครับทาง กายวาจาใจนะ การกระทำบนวิถีทางสายกลางนะอริยมรรคมีองค์แปดประการนั่นก็คือ เอ่อ อย่าพูดง่ายๆคือเรากระทำกรรมนะทางกายวาจาใจนะ เอ่อโดยใช้ องค์ประกอบของศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะครับนะเข้ามาประกอบร่วมในจิตใจนะ ให้เราสามารถดำเนินชีวิตนะไปในทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะบนเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะที่ผมพูดบ่อย ว่าศีลเนี่ยก็คือมาจากองค์ประกอบนะครับของเอ่ออริยมรรคมีองค์แปดประการนะสามข้อคือสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจา สมาธิเนี่ยนะครับเอ่อ มาจากองค์ประกอบในอริยมรรคมีองค์แปดประการก็คือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ แล้วก็ปัญญาเนี่ยนะครับก็มาจากองค์ประกอบในอริยมรรคมีองค์แปดประการก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะผู้ใดที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะนะครับนะอยู่บนเส้นทางสายกลางนะครับ ทานศีลสมาธิปัญญานะท่านก็หวังได้เลยนะอย่างแรกเลย ก็คือหนึ่งก็คือความเป็นปกติสุขนะที่มาจากองค์ประกอบของศีลนะเป็นผู้มีการงานนะครับที่ ถูกต้องนะมีอาชีพที่ถูกต้องมีการกระทำที่ถูกต้องมีวาจาที่ถูกต้องนะครับ การมีความสุขนะจากความสงบนะไม่ฟุ้งซ่านนะครับจิตมีความตั้งมั่นนะไม่กระกระสับกระส่ายนะ จากเอ่อองค์ประกอบนะครับของความเพียรที่ถูกต้องนะครับความมีสติถูกต้องนะความมีสมาธิที่ตั้งมั่นถูกต้องนะ แล้วก็ ความสุขนะที่เกิดจากการปล่อยวาง นะการปล่อยวางในสิ่งสมมุติต่างๆในรูปธรรมนามธรรมนะในสิ่งสมมุติโลกต่างๆนะ เรียกว่าปล่อยวางด้วยองค์ประกอบที่มาจากสัมมาทิฏฐิ นะความรู้เห็นตามความเป็นจริงว่ารูปธรรมนามธรรม สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยล้วนเป็นสมมุติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งสิ้นนะครับรวมถึงรูปร่างกาย ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆนะของตัวเราด้วยนะ แล้วก็มีองค์ประกอบที่มาจากสัมมาสังกัปปะนะมองเห็นโทษพิจารณานะรู้คุณรู้โทษนะครับว่าการยึดติดถือมั่นนะครับหรือความไม่เข้าใจในกฎ ธรรมชาติที่แท้จริงนะความที่จิตประกอบด้วยความโลภโกรธหลงนะครับยิ่งมากนะก็ยิ่งทุกข์มาก ถ้าเราสามารถลดละให้มันลดน้อยถอยลงนะทุกข์ก็ลดน้อยถอยลงนั่นเอง มานี่แหละครับคือผลจากการปฏิบัติธรรมนะที่แท้จริง นะซึ่งมีผลอันไพบูลย์นะมากกว่าความสำเร็จทางโลกนะที่มุ่งเน้นที่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะลาภยศสักการะสรรเสริญ ความมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนะแล้วก็ความมีชื่อเสียงความโดดเด่นดังอย่างเงี้ย คือต้องบอกว่าสามารถทำได้ นะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่จีรังยั่งยืนมันก็เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นะ แต่ว่าสิ่งที่ดีกว่านะก็คือเรื่องของความสุขที่แท้จริงภายในจิตใจ ที่มาจากผลของศีลนะคือความเป็นปกติสุขนะความไม่มีเวรภัย ไม่จองเวรภัยนะครับนะ เรียกว่าไม่เกิดการเบียดเบียนนะในเพื่อนร่วมโลกนั่นเองนะครับ แล้วก็ความเป็น สันติสุขนะความสงบสุขนะที่เกิดมาจากจิตที่ตั้งมั่น จิตที่มีพละกำลังนะจากสมาธินะจิตไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมากไม่คิดเล็กคิดน้อยนะครับคิดหดหู่ท้อแท้เศร้าหมอง เนื่องมาจากความมีความเพียรในจิตนะครับนะซึ่งผมบอกว่าผู้ที่จะสามารถพ้นทุกข์ได้เนี่ยนะครับนะต้องมีความเพียรนะเรียกว่าสัมมาวายามะ แล้วผู้ที่มีความสุขจากการที่สามารถปล่อยวางได้นะปล่อยวางรูปธรรมนามธรรมสิ่งสมมุติโลกทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นผู้ใดเนี่ยที่สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมบนวิถีทางสายกลางนะครับได้สม่ำเสมออย่างเงี้ย นะเสาแห่งอริยมรรคมีองค์แปดประการแต่ละต้นนะครับหนักแน่นมั่นคงทำงานสมานสามัคคีกันอย่างเงี้ย นะนั่นแหละครับคือผลจากการปฏิบัติที่แท้จริงก็คือการละความทุกข์ ก็จะเป็นคนที่สุขได้ง่ายนะสุขที่เป็นปกติสุขสุขที่มาจากความสงบสันติสุขสุขมาจากเขาเรียกว่าวิมุตติสุขก็คือการสามารถปล่อยวางนะไม่ยึดติดถือมั่นนั่นเองใจก็สบายๆนะครับนะทำกิจการงานอะไรก็มีความเข้มแข็งขยันไม่ท้อแท้นะครับความสำเร็จทางโลกก็เกิดขึ้นได้นะตามอัตภาพนะตามความสามารถไปนะแต่จะรักษาสมดุลของความสุขที่แท้จริงภายในจิตใจพูดได้ง่ายๆคือทางโลกก็เอาทางธรรมก็ไม่ทิ้งมันจะเกิดการสมดุลภายในจิตใจ ถ้าเร่งขยันหาทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จทางโลกมากเกินไป ถ้ามันไปในทางที่หลุดออกไปจากทางสายกลางเนี่ยนะครับ จิตมันก็จะ คล้ายๆกับว่าปล่อยวางทางโลกนะ มันก็จะกลับเข้ามา จับนะในทางศีลธรรมทางสายกลางนะมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่านะครับ ความสุขนะครับนะในทางสายกลางเนี่ยนะครับนะมันลดน้อยถอยลงนะเนื่องจากการทำการงานกิจการงานทางโลกมากเกินไปนะ จิตมันก็จะบอกนะให้ เจ้าของนะ ตัวของเราเนี่ยนะรู้ว่าเนี่ยเราหนักไปทางไหนมากเกินไปละนะหรือว่าบางทีเราไปทำการงานทางโลกมากเกินไปนะจนปล่อยปละละเลยทางธรรมอย่างเงี้ยนะ ตัวจิต ของเรานะที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็เริ่มจะ เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะไม่มีความสุขเหมือนเดิมนะอาจจะไม่เป็นปกติสุขเหมือนเดิมอาจจะไม่มีความสงบสุขเหมือนเดิมอาจจะไม่สามารถปล่อยวางได้เท่าเดิมเงี้ยก็แสดงว่าเราหนักทางโลกมากเกินไปละ นะจิตเราก็จะ บอกอาจจะเจ้าตัวเนี่ยอาจจะรู้ตัวหรือเปล่านะจิตเราก็จะบอกว่า ตอนนี้เรานะกำลังหนักไปทางโลกมากเลยนะก็ต้องดึงกลับมาในทางธรรม ทางธรรมก็ ลดเวลาทางโลกบ้างนะอย่าไปยึดติดถือมั่นนะมุ่งความสำเร็จทางโลกมากเกินไป เพราะว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องการจริงๆเนี่ยก็คือความสุขภายในจิตใจถ้าเรามีทรัพย์สินเงินทองมีชื่อเสียงกิจเกียรติยศนะครับนะยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยแต่ข้างในใจมันไม่มีความสุขเลยมีแต่ความร้อนรนมีแต่ความทุกข์เศร้าหมองเนี่ย ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราจะเอาทรัพย์สินเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งต่างๆทางโลกไว้ไปเพื่ออะไร นึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเรื่องกายกับจิตเรื่องโลกกับธรรมเนี่ยนะสำหรับชาวบ้านฆราวาสเนี่ยนะครับต้องขวนขวายสนใจศึกษา จะได้รักษาสมดุลของมันให้เป็นนะมันความสำคัญของการปฏิบัติธรรมนะจึงเน้นที่ความสุขภายในจิตใจเป็นสำคัญ นะครับแต่ว่าในเนื่องจากว่าวิถีชาวบ้านฆราวาสเนี่ยต้อง พึ่งพาตนเองนะต้องแสวงหาทรัพย์เลี้ยงดูตนเองก็ต้องมุ่งความสำเร็จทางโลกด้วยแต่ว่าทางสายกลางอยู่ที่ตรงไหน ก็อยู่ที่ว่าจิตเราเนี่ยฝึกฝนไว้นะครับนะถ้ามันเกินเลยไปทางด้านไหนเนี่ยนะมันก็จะเตือนเรานั่นเองนะให้รู้ตัวว่าอะไรมันหนักเกินไปมากเกินไปแล้ว หนักทางโลกมากเกินไปโดยทิ้งทางธรรมนะหรือบางทีเนี่ยไปทางธรรมเยอะนะจนกระทั่งไม่ค่อยขวนขวายทางโลกเนี่ยแต่เนื่องจากเราเป็นชาวบ้านเป็นฆราวาสอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกต้องถูกไหมฮะเรายังต้องประกอบสัมมาชีวะต้องเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในองค์อริยมรรคมีองค์แปดก็จะดึงเรานะซึ่งเป็นชาวบ้านฆราวาสเนี่ยไปขวนขวายทำการงานนะให้พอเหมาะพอควรในการแสวงหาทรัพย์ให้เลี้ยงดูตนเองได้และครอบครัวได้อย่างนั้นเองก็รักษาสมดุลนะครับนะของความทุกข์นะไม่ให้มันมากเกินให้มีความสุขที่เรียบง่ายเป็นนะครับไม่ยึดติดถือมั่นในรูปธรรมนามธรรมมากเกินไปนั่นเอง จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ นี่คือความสำคัญนะของการปฏิบัติธรรมนะครับ เน้นความสุขที่แท้จริง ไม่ได้เน้นนะทางโลกมากเกินไปนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ